น้ำแข็งกินแล้วสดชื่นค่ะ เพื่อนๆ ลองมาทำกันดูนะคะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ ครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำลอดช่องสิงคโปร์นะคะ มาดูนะว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ นี่ค่ะ นี่น้ำร้อนนะคะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายแดง เกลือนะคะ แล้วก็หัวกะทินะคะ อันนี้ติ๋มจะทำสีนะคะ นี่ค่ะ เฮบอยองุ่นนะคะ แล้วก็รดน้ำแดงนะคะ ติ๋มใช้แป้งมันนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าติ๋มใช้ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งมันติ๋มใช้ 11 ช้อนโต๊ะนี่นะคะ อันนี้นะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ติ๋มจะนวดแป้งทีเดียวแล้วค่อยแบ่งสีนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำน้ำเชื่อม ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ อย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะ ทยอยใส่ทีละน้อยนะคะ ต่อไปติ๋มก็ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันต้องนวดให้มันเหนียวนุ่มนะคะ นวดนวดไปเรื่อยๆ ให้มันเหนียวนุ่มนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะมาแบ่งสีนะคะ ติ๋มจะทำเป็นสีขาวเลยนะคะ อันนี้สีขาวนะคะ หยอดอันนี้ลงไปเลยค่ะ หยอดลงไปเล็กน้อยพอนะคะ ให้มันมีเป็นสีสันพอนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นวดนวดนะคะ เก็บไว้ค่ะ รู้สึกเหลวๆ ก็เอาแป้งโรยเล็กน้อยนะคะ ถ้ามันไม่เข้มเราก็เติมอีกเล็กน้อยนะคะ เรารู้สึกมันเหลวก็โรยแป้งเล็กน้อยนะคะ นวดได้ให้สีไล่ดีนะคะ ติ๋มไล่สีมาประมาณนี้นะคะ นี่มันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ออกม่วงๆ ชมพูชมพู ขั้นตอนต่อไปก็นี่ค่ะ ติ๋มใช้ถุงห่อแกงนะคะ วางบนเขียง โรยแป้งเล็กน้อยนะคะ แล้วติ๋มก็จะตี อุปกรณ์ง่ายๆ ที่เราไม่ครบก็ทำได้นะคะ ติ๋มจะทำอย่างนี้เลย กดๆ แล้วก็ทำเป็นเส้นนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วติ๋มก็จะมาตัดนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะตัดเลย อันนี้เราจะทำเป็นเส้นนะคะ เนี่ย โรยแป้งหน่อยนะคะ ทำให้มันไม่ติดกันนะคะ นี่เริ่มจะติดกันนะ ติ๋มไม่ได้โรยแป้ง ทำไปเรื่อยๆ จนหมดนะคะ ติ๋มเสร็จแล้วนะคะ ไล่ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะร่อนแป้งมันออกกันนะคะ นี่วิธีการร่อนแป้งออก เขย่า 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 เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แป้งมันออกหมดแล้วก็เราก็ไปต้มเลยค่ะ ตามติ๋มไปต้มเลย ติ๋มตั้งน้ำร้อนแล้วนะคะ ติ๋มจะใส่นะคะ นี่ค่ะ คนๆหน่อยนะคะ เผื่อมันจะติดกันนะคะ ต้มรอให้มันลอยขึ้นมานะคะ มันลอยขึ้นมานะคะ ติ๋มจะตักออกแล้วแช่น้ำเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ แช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ ต่อไปติ๋มจะมาทำน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำเชื่อมได้ที่แล้วนะคะ ติ๋มจะเทใส่ในถ้วยกันนะคะ ต่อไปก็จะทำน้ำกะทินะคะ ต่อไปก็ทำน้ำกะทิเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เคี่ยวเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิเราจะได้ที่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ได้ที่แล้ว ติ๋มจะปิดแก๊สแล้วก็ไปผสมกันเลยค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ติ๋มจะผสมนะคะ ใส่ลอดช่องลงไปเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ติ๋มเสด็จน้ำมาเรียบร้อยนะคะ นี่ขนุนนะคะ ติ๋มจะใส่ขนุนลงไปด้วยนะคะ ติ๋มตัดซอยมาเรียบร้อยนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ นี่น่าทานมาก สีสันสวยงาม น่าทานมากเลยค่ะ ดูดิ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ อร่อยแค่ไหนนะคะ ติ๋มมันน้ำแข็งมาด้วย ชิมดูอร่อยไหม มาติ๋มจะชิมดูค่ะ สดชื่นนะคะ ไม่ใส่น้ำแข็งอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ อากาศร้อนๆอย่างกินนะคะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆ สดชื่นค่ะ น่าทานมากเลยดูดิ อร่อยมากเลย เป็นน้ำแข็งกินแล้วสดชื่นค่ะ เพื่อนๆ มาทำกันดูนะคะ อร่อยมาก กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ติ๋มจะมีคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆมาให้ด้วยนะคะ วันนี้ติ๋มไปนะคะ บาย